คือของทุกอย่างของพี่จะอยู่ที่เดิมหมดมันจะ reverse อายุหน้าเราดูอายุจาก50เหลือ30ต้นๆอย่างเงี้ย
แล้วอาจารย์บอกว่าเปลี่ยนโงเห้งเมื่อกี้หนูถูกสลากรัฐบาล 24 ใบค่ะ
ฮะ
<laughs>
ทำให้พี่แล้วก็ ผมให้พี่วิ่งด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะ ทุกวัน
วิ่งทุกวันเลยใช่ไหม
ค่ะ
วิ่งแล้วมันยุบเร็วใช่ไหม
จ้ะไม่ค่อยบวมด้วย
สาวจังหวัดสุรินทร์คือเป็นเจ้าของร้านทองก้องฟ้าพี่เปิดมากี่ปี
20 กว่าปีแล้วค่ะ
20 กว่าปีตอนนั้นบาทละเท่าไหร่นะตอนเปิด
ก็เริ่มขายตั้งแต่บาทละ 12,000 ค่ะ
โอ้โหแล้วตอนนี้พี่เก็บทองไว้กี่ตันนะ
นิดเดียว
นิดเดียวนะ <laughs> จาก 12,000 ตอนนี้กลายเป็น 50,000
50,000 กว่าแล้วค่ะ
ทำไมคนรวยแล้วก็สวยแล้วก็แต่งตัวแบบแฟชั่นด้วยเนี่ยเขาจะเดาว่าอายุเท่าไหร่
เขาก็เดาประมาณ 35
แต่จริงๆเท่าไหร่
ปีนี้ 50 แล้วค่ะ
บินตรงนะวันนั้นผมจำได้นะบินตรงมาเพื่อจะมาทำอะไรกับผมเลยใช่ไหมผมจำไม่ได้มันยังไงนะวันนั้นนะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ตั้งใจมาปรึกษาอาจารย์โดยตรงเลยค่ะ จองไฟล์บ่ายบินมาเลยค่ะ
ใช่บ่ายปุ๊บมาถึงเจอผม
1 อาทิตย์นัดแล้วก็มาถาม พอได้มาคุยกับท่านแค่ 10 นาทีมั่นใจเลยค่ะ มั่นใจเลยค่ะว่าต้องทำที่นี่ปลอดภัย
เราก็ทำให้นิดเดียวเนาะ คือเดี๋ยวนี้หลักศัลยกรรมเนี่ยเราเปลี่ยนหมดแล้ว เราไม่อยากจะพูดคำว่าศัลยกรรมแล้วเราอยากจะพูดคำว่าประติมากรรม ประติมากรรมบนใบหน้าแต่ว่ามันก็มีศัลยกรรมเป็นตัวหนึ่งแล้วก็มีการใช้ Multi-Cell อีกตัวหนึ่งนะแล้วมีใช้กรรมวิธีอื่นๆเพราะฉะนั้นศัลยกรรม ทั้งหน้าเนี่ยไม่เอาแล้วโอ้โหทั้งกรีดตากรีดคิ้วกรีดปากจมูกคางดึงนุ่งดึงหน้าอะไรทุบเทิบไม่เอาแล้วเดี๋ยวนี้เราเปลี่ยนใหม่ เป็นเรื่องของประติมากรรมที่เราเรียกว่า facial contour ผมก็ทำ facial contour ให้พี่เขาเนาะ
ค่ะ
แล้วก็แค่ตรงตาเท่านั้นเองใช่ไหม
ค่ะ
ผมล็อกให้ตรงหางตานิดเดียวเราเรียกว่า eye contour
ค่ะ
เนาะแล้วก็แต่งตานิดนึง
ค่ะ
นะก็เจาะรูทำตานิดเดียวแผลนี่มีอยู่ตัวนี้นิดเดียวนะครับเปิดดูได้ไหมเนี่ย นี่กี่วันแล้วเนี่ย
วันนี้ 20
เอียงให้ดูหน่อยเนาะเนี่ย20 วันแล้วเหรอ
ค่ะ
20 วันเนาะ ครับโอเคขอบคุณนะครับแล้วก็เนี่ยล็อกแค่นี้เองสั้นๆประมาณ นิ้วหนึ่งแล้วก็ ตาเนี่ยหลับตานะครับตานี่ก็ใช้เจาะรูนิดเดียวแล้วก็ล็อก3จุด ดึงหน้าจริงๆก็ล็อก3จุดทำตาก็ล็อก3จุดนะเราเรียกว่าระบบล็อก system ที่เหลือบนใบหน้าที่หน้าพี่เขาเปลี่ยนไปเนี่ยเราใช้ Multi-Cell เราเรียกว่าประติมากรรมคือเราจะแต่งหมดเลยนะแต่งให้ แต่งเป็นรายละเอียดเป็นเฉพาะบุคคลหยอดตัวนี้ก็เป็นนิดนึงหยอดตัวนี้หน่อยหยอดตัวนี้นิดนึงแล้วรู้สึกว่าเป็นไงหน้าสาวขึ้นไหม
สวยขึ้นเลย
เพราะอะไรมันถึงสวยขึ้น
เราใช้ Multi-Cell ของเรา
ใช้ Multi-Cell คำว่า Multi-Cell มันก็เอามาจากที่ท้องนะครับ ไม่ใช่ว่า เอาเซลล์ไปฝากที่ธนาคาร แล้วเอามาฉีดนะอีกเดือนหนึ่งหรือว่า อีกหลายเดือนเอามาคนละตัวนะ ไอ้นั่นน่ะ ฉีดไปเพื่อวัตถุประสงค์อย่างอื่นไม่สามารถจะปั้นหน้าเป็นสามมิติได้อันนี้ที่ทำให้เนี่ยมันจะมีสามมิติมันมีสมมาตรมันมีความสมดุล มันมีหลายๆตัวเพราะ เราเอาออกมาปุ๊บเราเอามาคัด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 เอาไขมันทิ้งนะ แต่เอาตัวเซลล์ทั้งหลายเนี่ย ฉีดไปหมดเลยคนที่เข้ามาถามพี่เยอะไหม
เยอะค่ะ แต่จะทักว่าสดใสขึ้น สวยขึ้น
นั่นแหละคือจุดประสงค์ของเรื่องของคำว่าประติมากรรม เราก็ไม่อยากบอกให้คนไข้ว่าเนี่ยหน้าตาอย่างเงี้ยหน้าตาศัลยกรรมโอ้มีแต่ผ่าตัดมีแต่รอยแล้วมันหน้ามันจะเปลี่ยนไปอะนะมันจะบูดบูดเบี้ยวเบี้ยว
ค่ะ
ผิดปกติไม่ธรรมชาติเช่นทำจมูกยาวงงอะไรเงี้ยนะหรือว่าไปทุบหน้ามาหรือว่าไปดึงจน
ค่ะ
ผมถลอกปอกเปิกคือของทุกอย่างของพี่จะอยู่ที่เดิมหมดแต่ มันจะ reverse อายุ ให้หน้าเราดูอายุจาก50เหลือ30ต้นๆอย่างเงี้ย พี่ทำแล้วมีความสุขยังไงบ้างช่วยเล่าให้ฟังหน่อยเนาะ
ก็รู้สึกดูตัวเองเด็กลงก็มีกำลังใจมากขึ้นค่ะ แล้วก็ดีใจที่อาจารย์เป็นคนทำให้เพราะตั้งใจมากๆ
โอ้
<laughs> แล้วอาจารย์บอกว่าเปลี่ยนโงเ่เฮง
อืม
เมื่อกี้หนูถูกสลากรัฐบาล 24 ใบค่ะ
ฮะ
<laughs> ทำแล้วเปลี่ยนโงเ่เฮงจะดีขึ้น
โอ้มันบ่อยนะ
แล้วหนู
เนี่ยเล่าให้ฟังหน่อยนี่เอายังไง
ก็เลยกลับไปก็ไปซื้อทะเบียนรถตัวเองเลยค่ะ ซื้อลอตเตอรี่ ก็ซื้อไว้ 24 ใบค่ะ กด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 ซื้อเอาไว้ในแอป แล้วมันก็ถูกจริงๆด้วย เลข 2 ตัวค่ะ ทะเบียนรถ 91 ก็เลยไปซื้อไว้ หลังจากทำ
เนี่ยเห็นไหม หน้าตาเกี่ยวกับโงเ่เฮงเนี่ยมันดีขึ้นแล้วอย่างอื่นพอค้าขายเป็นไงตอนเนี้ย
<laughs> ก็ดีค่ะ
เอาดีเหรอ
ดีค่ะ
ตอนนี้เศรษฐกิจไม่ดีนะ
ก็ยอดอาจจะตกนิดหน่อย แต่ก็อยู่ได้
คือคนมุงเข้าแถวซื้อร้านทองกันอย่างเงี้ยเหรอ
อ๋ออันนี้หนู
ฮะ
บริจาคขนมกับของใช้วันเด็กทุกปีค่ะ
อ๋อนี่เป็นคนใจบุญอีกต่างหากนี่เห็นไหมคือเรียกเศรษฐีใจบุญบริจาค
ทุกปีค่ะ
ทุกปีที่สุรินทร์เนาะ
ค่ะ หน้าร้าน
เพราะนั้นก็อยากจะฝากให้คุณผู้ชมว่าเนี่ยเราเจอเศรษฐี ใจบุญสวยแข็งแรง สุขภาพ แล้วก็หน่วยเฮงดีอีกต่างหากทำให้พี่แล้วก็ ผมให้พี่วิ่งด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะ ทุกวัน
วิ่งทุกวันเลยใช่ไหม
ค่ะ
วิ่งแล้วมันยุบเร็วใช่ไหม
จ้ะ ไม่ค่อยบวมด้วย
วันนี้ต้องขอขอบคุณพี่เนาะสวัสดีครับ